สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับกำลังข้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  เอ้ยยังยังไม่สบายก่อน
อ๋อครับอุ้ยตัวแข็งมาก
เวอร์
อันนี้น้องไอแพนด้าหรือเปล่า
ไหนนี่เหรอ
เออนี่ยืนอยู่ข้างๆใช่หรือเปล่า
นี่
ไม่ใช่น้องอายีอยู่นี่น้องอายีแพนด้าอยู่นี่
ไม่ใช่ นี่เราใช่ครับ
เอออ่ะสำหรับวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะเต-นิว
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานกับทาง Ajinomoto นะครับผมตอนนี้ก็มีบูธต่างๆด้วยนะครับมีทำยำ
ค่ะ
DIY ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปกับน้องอายีแพนด้าแล้วก็
ใช่ เป็น photo booth แล้วก็มีแบบมีให้เล่นแบบ feel โบลิ่งแล้วก็ได้ตุ๊กตาน้องอายิแพนด้ากลับไปด้วย
โบลิ่ง ใช่ก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำครับวันนี้ก็คือที่
ใช่ แต่ยำ DIY เจ๋งนะแบบเพราะแต่ละคนกินยำใส่เครื่องไม่เหมือนกันรสชาติอะไรเงี้ยมีให้เลือกหลายแบบมี
จริง อืม
อ่า
เครื่องนู่นเครื่องนี้ใครไม่กินอะไรก็ไม่ต้องใส่อะไรใครอยากชอบอะไรก็ใส่เยอะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย DIY เลย
สะดวกอันนี้ตู้ยำ
ใช่
เครื่องไม่เหมือนกันแต่รสชาติยังไงนะ
แซ่บ
รสชาติดี
แซ่
เหมือนกัน
เหมือนกัน
บเหมือนกัน
นัว
ใช
แน่นอน
แซ่บนัวกลมก่ล่อมอูมามิ
อืม อย่างวันนี้เตรียมเก็บทุกกิจกรรมเลยไหมพวกคุณ
กิจกรรมเดี๋ยววันนี้ก็แบบเราเดี๋ยวอาจจะมีไปเดินดูมีไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็หลังๆวันนี้เดี๋ยวจะมามีทำยำกันด้วยครับ
อืม
ใช่พยายามแจกแฟนๆให้แฟนๆกิน
อืม
เพราะเชื่อว่าทุกคนต้องแบบชอบกินอะไรแซ่บๆแน่นอนดูจากทรงแล้ว
เออ
ดูจากท
ส่งเป็นยังไง
คุณเป็นยังไงคุณบอก
รงปากเวลาแซวเราอ่ะเขาดูแซ่บเขาก็เลยคิดว่า
อ๋อ ปากแซ่บก็เลยต้องกินอะไร
บอกแซ่บ
ต้องเดี๋ยวจะเอารสให้แซ่บๆเลยครับ
แซ่บๆ
เออ ซึ่งเราเองก็การันตีฝีมือในการทำอาหารอยู่แล้ว
ประมาณหนึ่งแต่เรามีตัวช่วยดีไง
ใช่ครับผมคือใส่แค่หนึ่งช้อนชาก็ดีเลย
นะ น้องอายิใช่
อืมถ้าพูดถึงความนัวพวกคุณแบบคร่ำหวอดในวงการนี้แค่ไหนคะความนัวความแซ่บ
จริงๆ จริงๆอ่ะทำอาหารจริงคนละรสกันเลยเพราะว่านี่เขาจะ
ก็เลยเอาจริงเลยไม่เคยทำอาหารด้วยกันเพราะว่ากินกันคนละรสสุด
ใช่
เออ
นี่เขาจะแบบ
ๆต่างคนต่างกิน
อืม คิดว่าแฟนๆจะถูกใจของใครไหม
อะไรนะครับ
มากกว่ากัน
ไม่แต่ว่าเราคิดว่าที่ทำด้วยกันเราต้องหาค่ากลาง
อ่า
รสชาติกลางๆตรงกลาง
บวกกันหารสองอันนี้ก็รสจัดเกินนี่ก็รสแบบเหมือนกัน
แต่แน่นอนคืออร่อยชัวร์
ใช่ใช่ใช่
อร่อยชัวร์
เพราะว่าเราใช้ Ajinomoto
ใช่
โอ้ย
เป็นรสชาติบวกกันหารสองในรสชาติแบบคนธรรมดากินเพราะนี่ก็จัดเกินนี่ก็แบบอ่อนเกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เอากันนี้วันนี้มาหาตรงกลางระหว่างกันเนาะ
ครับ
เออ
<laughs> ฝากไปด้วย
โอเคงั้นฝากถึงงานวันนี้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีถึงพรุ่งนี้เลยแหละด้วย
ครับผมก็
ได้ครับ
เตรียม
ฝากงานด้วยนะครับผมกับ AJINO Village นะครับผมก็ตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้เราเนี่ยทำกิจกรรมนะครับผมก็หลักๆก็มี ตู้ทำยำ DIY นะครับผมก็ใครที่แบบอยากจะทานยำมาเล่นกันได้ครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปแบบรับของรางวัลจากน้องอายิแพนด้าด้วยครับผมก็มีอีกหลายอย่างแล้วก็ฝากดู
มาเดินสยามอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็แบบอยากกินอะไรแซ่บๆ ครับ เออใช่
พี่เราถ่ายรายการมากันด้วยใช่ครับผม
ใช่ชูรักชูรสนะครับ by Ajinomoto นะครับพวกเราก็ไปออกรายการทำแบบพาเพื่อนซีนะครับมาทำเมนูแบบ
ใช่ เมนูสุดลับของเขา
ใช่ก็จะมี
มี5 EP ครับผม
ห้า EP ใช่ก็แบบมีแขกรับเชิญแบบที่แบบ GC กันหลายๆคนเลยที่มาก็แต่ละคนก็จะทำเมนูที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
เผื่อใครดูแล้วได้ความสนุกได้เมนูไปแบบไป adapt เป็นของตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับเพราะแต่เมนูก็ไม่ได้ทำยากเลยครับผมก็แค่แบบมีขั้นตอนตามกันให้ทำตามได้เลย
ใช่ใช่
เออ
ครับผม
ฝากดูกันด้วย
อย่างตอนในรายการอะมีของเมนูของคนไหนที่รู้สึกว่าทำตามยากมากเลยแกะสูตรยากมากเลยมีไหม
แกะสุดยากเหรอของ
เออ
จริงๆเนี่ยว่าเรื่อง
อินปะเก็ตอินปะ
ไม่เรื่องทำยำเรื่องอะไรเงี้ยยากอะแบบนิวอะเพราะมันเป็นการแบบแต่ละรสมันไม่เหมือนกันอะแต่ละคนแบบ
เออ
ไม่คือจริงอาหารแต่ว่าอาหารทุกอย่างอะแต่ละรสคือทุกคนอะจะกินรสแบบไม่เหมือนกันความ
กินไม่เหมือนกัน อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีความแบบอูมามิแหละที่มันทำให้เป็นตัวเชื่อมให้รสของทุกคนมันเจอกันได้บางคนชอบแบบ ติดแบบโดดไปทางนี้ทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันนี้มันจะเป็นรสที่กลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ฝาก Ajinomoto ด้วยครับผมจะได้อาหารทุกจานจะได้อร่อยกลมกล่อมครับ
เอออ่ะโอเคล่าสุดบัตรคอนเสิร์ตพีเบก้า
ฝากคอนเสิร์ตครับ
ครับผม
โซเอาแล้ว
ซ้อมแล้วครับ
เออ
ตัวเอาแล้วครับผมใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราจะทำน้ำยำแจกครับ
ก็
ไม่ใช่
คนเราจะแซ่บมากอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ก็เป็นเนี่ยแหละครับ ปลายเดือนนี้เดี๋ยวเจอกันใครมีบัตรแล้วเจอกันส่วนใครที่ ยังไม่มีแล้วยังอยากซื้อก็สามารถซื้อแบบ live streaming ได้อยู่
อืม
แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นแบบช่วงซ้อมแล้วก็ช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ ช่วงไหนช่วงกำลังจะเริ่มซ้อมอ่ะ
ช่วง
กำลังจะเริ่ม
กำลัง
ซ้อม
ซ้อม
จะเริ่มซ้อมใช่เพราะว่าแต่ละคนแบบเอาจริงหกคนมันภารกิจแบบ
แน่นเนาะรัดตัวอืม
ภารกิจแน่นนิดนึง ใช่ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวต้องหาเวลาซ้อมที่ตรงกันมาเจอกันได้แล้วอะไรเงี้ย
เอาจริงตอนที่แบบว่าตอนที่วันกดบัตรอะลุ้นกันแค่ไหนอะสำหรับพวกเราอะ
โอ้วันกดบัตรก็จริง
ผมตื่นสาย <laughs> รู้แต่ว่าออฟมาตื่นมาออฟตื่นมาขายของแต่เช้าเลยแบบว่า
เออ
พอตื่นมาก็เหมือนแบบเขาก็เหลือไม่กี่ที่แล้วเพราะวันนั้นเป็นวันเกิดงานวันเกิดนิวหรือวันเกิดออฟนะ
ได้ไหม
งานวันเกิดนิววันนั้นเป็นวันเกิดนิวใช่แล้ว
ๆนิวเหรอ ใช่เขากดบัตรกันวันนั้น
ใช่แล้วทีนี้เหมือนแบบ
จริงๆนี่ว่า เราไม่ได้ลุ้นแต่ลุ้นแทนคนอื่นมากกว่าว่าแบบเขาจะแบบกดบัตรกันได้ไหมใช่
เขาจะได้กันไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ตอนนี้ก็เลยโล่งใจเลย
โล่งใจแล้วครับ
ก็ดีครับ
ก็รอเจอวันจริงเลย
ใช
เออตอน่นี้เคลียร์คิวสำหรับซ้อมแล้ว
ใช่
เคลียร์แล้ว
ใครเคลียร์ยากสุดนะตอนนี้ดูจากคุณเตสายตาลอกแรกน่าดูนะคะตอนนี้
ให้เขาพูดเองดีกว่า
จะพอกันแล้วพอกันแหละแต่ละคนก็จะมี
พอๆกันใช้คำว่าพอๆกัน
เอาเอา
ภารกิจส่วนตัวไงภารกิจแบบเดี๋ยวไปนู่นไปนี่แต่ละคนจะมีงานที่แบบคนละรูปแบบอะไรอย่างงี้
ใช้คำว่าพอๆกัน อ่า ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
บางงานมันก็เป็นงานที่เขาเรียกว่า มันแบบต้องไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่าติดภารกิจบางงานก็รับไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
เอาจริงๆแฟนๆมันหลอกถามเรื่องโชว์บ่อยไหม
ไม่ใช่เป็นแฟนครับพี่ๆนักข่าวแล้วชอบหลอกถามชอบ
เอาเรื่องเหรออ๋อกำลังจะหลอกเขา เตรียมไว้หมดแล้ว
ไปคุยกันหมดแล้วครับผมโชว์ก็มีรูปแบบไปหมดแล้วครับ
ก็ ใช่ครับ
จะมีหลุดสักนิดสักหน่อยไหม
ต้องไปงานวัดอะครับ
ไม่แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่
โอ้งานวัดงานวัดเรารู้แล้วไง
ไม่เน้นความแบบ joy เป็นพิเศษคือแบบหมายถึงว่า
ให้ทุกคนมาสนุกกันอะไรเงี้ยครับ
หมายถึงเพราะฉะนั้นเพลงส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพลงค่อนข้างแบบ โจ้พึมๆนิดนึงโจ้พึมๆหน่อย
ยกลืม กระดูกกระเดี่ยวยังไหวเนาะ
อะไรครับ
ใช่นะครับ
กระดูกกระเดี่ยว
ไหวสิครับ
ก็ถึงเปิดแค่วันเดียวไงครับ
อ๋อ
อ๋อเหตุผล
จริงๆก็เปิด2รอบแต่ว่าเปิดรอบเดียวอะ
อ๋อมันเหตุผลทางด้านร่างกายผู้แสดงล้วน
ครับผม
แซวเล่นแซวเล่นทุกคนฟิตอยู่ครับฟิต
ๆเออ
เป็นครับ
หมดเลยใช่โอ้เดี๋ยวนี้ออฟเขาแบบ
เอาอย่างนี้แบบ
อ๋อเขาเข้าฟิตเนส
เขาหุ่นดีฮะช่วงนี้
อืม
ผมนี่สิไม่ค่อยได้เข้าเลยช่วงนี้ทำงานหนักไปหน่อย
อุ้ยเมื่อกี้แต่ตัวก็แข็งไม่จะแข็งอะไรแล้ว
เวอร์เวอร์แค่วิดพื้น
เอายังไงแสดงว่าตอนนี้มันจะแบบนอกจากงานวัดแล้วมันจะแบบประชันความแซ่บกันเหรอ
ไม่แซ่บอันนี้
ไม่
ให้
อันนี้คือความฟิตของแต่ละคนความแซ่บของแต่ละคน
มันเป็นแซบ inside เฉยๆความ firm เฉยๆเพราะแบบเหมือนแบบการเล่นคอนเสิร์ตก็ต้องใช้นึกออกไหมความ firm นิดนึง
ใช่
ถึงใส่เสื้อมันก็ต้องหนามันก็ต้องเห็นนิดนึงแหละ
อย่างคุณนิวเมื่อคุณพูดว่าตอนออกความเห็นเนี่ยคุณนี่เห็นดีเห็นงามไปด้วยทั้งหมด
จ๋า คือนิวอ่ะ
คุณยังไงคุณแบบ
คือนิวเป็นคนที่แบบไม่ชอบผ่านคนอื่นแต่ว่าจะเป็นคนชอบแบบเฮ้ยเห็นไอเดียนี้เจ๋งว่ะแล้วก็เอาไอเดียนี้ไปผูกกับไอเดียนี้แบบเฮ้ยลองทำอย่างนี้ให้มันเป็นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบอย่างแบบตอน
เออ
VTR อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมองว่าเฮ้ยคนนึงก็มี
เออ
นี่มาเราบอกเฮ้ย
เออ
เอาพวกเนี้ยมารวมกันแล้วอันเนี้ยเป็นอันนี้เหมือนไอเดียนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งคือเอามารวมกันไหมเพราะว่าพอดีเหมือนเรา
อ่าอ่าอ่า
สามบ้านนี้ใช่ไหมครับเป็นสีเขียวแดงแล้วก็ฟ้าพอดี
อ่า
red มันเป็น red green blue พอดีครับมันคือมันแบบ
อ่าอ่า
เป็นที่มาของแบบพวกแม่สีทั้งหลายอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีมันเป็นการแบบสารตั้งต้นที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยมันแบบ
อืมอืม
มันรวมกันแล้วมันเป็นไปได้
มา เป็นไปได้
คุณก็เลยปล่อยให้เขาโซโล่ความคิดกันไปเลยแล้วคุณคอยเห็นดีเห็นงาม
ใช่ก็คือมาจริงๆผมเป็นคนที่แบบไอเดียไม่ค่อยแบบแปลกมากแต่ว่าเป็นการที่แบบว่ารวบรวมมาแล้วเฮ้ยอันนี้มันประกอบกับอันนี้ได้อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบฟังก์ชันนั้นมากกว่า
อืม อ่า อ่า ไม่ใช่ว่าเราไม่ทันอีก3 คนนี้ใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าคนที่พุ่งพลาดที่สุดก็คือ
อันนี้คือใครบอกของคุณออฟใช่ไหม
เออแล้ววันนั้นคุณกิฟเขาก็บอกว่าคนที่พุ่งพลาดก็คือมีเร
กับ
คุณออฟแล้วก็
คริสต์มาส
คุณคริสที่เหลืออีก3
ใช่ใช่ใช่
คนคือนั่งฟัง
คือจะคนละฟังก์ชันกันอย่างกันเขาก็อย่างกันเขาจะใส่ความแบบสนุกสนาน
คอยเสริมใช่ การเขาจะเชี่ยวชาญด้านเสื้อผ้าเขาจะ
เสื้อผ้า
เชี่ยวชาญด้าน costume เขาจะเป็นใช่เขาก็จะเหมือนแบบการขอเป็นคนออกความเห็นเรื่อง costume อันนี้เรื่องการนี้การยอมไม่ได้เรื่องนี้อะไรเงี้ย
อย่างฟังก์ชันออฟก็จะเป็นเหมือนแบบว่า อันนี้ดูไม่ได้เขาก็ตัดให้ได้เลย
อืม
ทุกคนแบบไม่กล้าตัดเขาจะเป็นคนตัดให้ก่อนเลยอะไรเงี้ยอันนี้เขาจะฟังก์ชันออฟอันนี้ก็จินตนาการเยอะครับ
จินตนาการเยอะ
ใช่
<laughs> เป็นไงมันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยากใส่
ไม่ก็เราก็ชอบเหมือนเราเป็นคนสาย ใช้ชีวิตในหัวเยอะอยู่แล้วไงเราก็จะชอบ
อ่าอ่า
เสนอนู่นเสนอนี่อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้ว
มีไอเดียขึ้นมาเยอะ
เราก็จะแบบนี่เอาไม่เอานี่ก็จะคือต่างคนก็จะต่างช่วยแบบเสริมในหน้าที่ของตัวเองไปเลย
ตัดไปเยอะไหมคะจินตนาการ
โดนตัดจินตนาการ
แต่เขาเลือกมาแล้วระดับหนึ่งในหัว
ไม่แต่ว่าครั้งนี้อาจจะเสนอไม่เท่าครั้งอื่นเพราะจะรู้สึกว่าพอมันมีหลายคู่เราก็จะรู้สึกว่า
เกรงใจนิดนึง
คือถ้าสมมติเป็นเกรงใจถ้าเป็นแนวคู่เราเลยเราก็จะเต็มที่ไงแต่ถ้าสมมติแบบพอมีหลายคู่มันไม่ใช่ทุกคู่ที่จะทำในแบบที่เราอยากทำอะไรเงี้ยเราก็จะ
พื้นที่ตรงกลาง ใช่
ครั้งนี้เตรู้สึกว่าเตเลยก็เลยแบบ drop ตัวเองไม่ได้เสนออะไรประหลาดมากหรือยากมากอะไรเงี้ย
อย่าง
ประหลาดเลยเหรอ
<laughs> อย่างเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณให้น้องกันดูแล costume
ครับ
อยากเห็นนะคุณในแบบใน way การแต่งตัวแบบน้องกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ Mad Max อะครับ
อุ้ย
Mad Max
เลย <laughs> มันยัง
Furiosa อะไรเงี้ยแบบอยู่กลางทะเลทราย
เออ เออเอาอยู่ไหมเราว่าเราเอาอยู่
เอาอยู่ก็เนี่ยครับถึงต้องฟิตหุ่นไง
เออ
ทำฟิตไม้แขวนหน่อยเพราะถ้าไม้แขวนมันล่ำมันใส่อะไรมันก็น่า จะดี
<laughs> คุณเองก็เคยได้อยู่แล้ว
อ่า
ก็เตรียมเนาะเดี๋ยวแบบแฟนๆได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
ได้
อัปเดตงานแสดงกันนิดนึงปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้งานแสดงครับของนิวก็ตอนนี้มี on air อยู่ครับเป็น Club Friday ครับเมื่อวานก็เพิ่งมีครับผมก็แต่ว่ามีแค่4
ค่ะ
EP ครับก็อยู่อีก2สัปดาห์ครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
เล่นกับพี่โฟสกลรัตน์
ก็แล้วก็ถ่ายด้วยกันยังไม่รู้เปิดกล้องเมื่อไหร่คือเรื่องหมาเห่าเครื่องบินครับ A Dog and a Plane
เพราะ ว่าตอนนี้เดี๋ยว
ตอนนี้ไม่รู้เลย
รอ Scarlet Heart ก่อนเนาะ
เออ
ใช่ Scarlet Heart ก็ยังไม่เปิดกล้องครับ
โห คุณถ้าคุณรอ Scarlet Heart คุณจะรอหมาเขาก็มีอีกนานมาก
น่าจะอีก 2 ปีครับ
ใช่
2 ปีดู
เพราะหมาเห่าเครื่องบินอาจจะเป็นเดี๋ยวเราต้องปรับบทเป็นที่วัยกลางคน
อ่า
กู้ภัยวัยกลางคน
ตอนนั้นอาจจะโอเค
ยังไม่รู้แต่อาจจะแม่อาจจะเปิดก่อนก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่ใช่ก็สจวตก็กลายเป็นหมอกายภาพไป
เดี๋ยวต้องรอก่อน
อ่า
ใช่
ก็แสดงว่าตอนนี้
แล้วสจวตก็เป็น purser ครับ
อ่า
ก็เปลี่ยนปรับบทนิดหน่อยเพราะว่าเลื่อนขั้นแล้วอายุมากขึ้นแล้วเป็น purser
มัน เออ
ทำงานมานานแล้ว
แล้ว
อ๋อ แต่ว่าเห็นบอกว่า Scarlet Heart ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะอยู่หรือเปล่า <laughs> สายตาว่างเปล่าเนาะ
เอางี้แต่ว่าอันนี้เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงที่ทีมงานพัฒนาบทกับทีมหลังบ้านทำงานกันหนักอยู่
ผมไม่มีไอเดีย
อืม
เพราะฉะนั้นพระยังไม่ถึงคิวของพระนักแสดงที่จะลงไปหนักอะไรเงี้ย
แต่เขามีไปเวิร์กช็อปมาเยอะมากแล้ว
เราก็
เอาเรารู้เรื่องเขาแล้วนะ
ไม่ได้ ยังไม่ได้เวิร์กช็อปเกี่ยวกับบทแต่เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ
skill
skill ความเป็นองค์ชายบางอย่างเช่นขี่ม้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องบทเนี้ยเรายังไม่เห็นแต่ว่าเชื่อว่าทีมพัฒนาบทเขากำลังตอนนี้กำลังเป็นช่วงที่เขาต้องแบบเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใกล้เปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ ก็เดี๋ยวพอบทมาเมื่อไหร่พวกเราก็น่าจะต้องไปเวิร์กช็อปกันเลย ครับ
อีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้ตึกคุณ
ครับ
ลือเรื่องสายมูเรื่องโชคลาภกันสุดๆ
อ๋
เฮ้ยจริงเหรอ
จากบทสวด
อ
จริงเหรอ
อิมินาสแกนัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋
คุณ
อ
เพราะว่า
เออ
สกายให้โชคไปแล้ว
เออ
ใช่สิบ
อืม
พูดได้ปะเนี่ยเขา
หลัก
รู้กันหมดเลยปะ
ได้รู้กันหมดแล้ว
เขารู้กันหมดประเทศแล้วเนอะสิแต่
ใช่แล้วก็คือเขามาถามสกายไงว่าหวยงวดนี้ออกอะไรสกายเลยบอกรวยเห็นไหมรวยก็ออกมาเลยรวย
เออเออ เออ รวยอ๋อ
รวย
แต่ถือว่าเป็นการที่คนถูกหวยใกล้ตัวที่สุดที่เตเคยเจอ
จริงก็ใกล้สุดๆใช่ถึงจะแบบอุ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมอืม
<laughs> แบบ
คือปกติเต้ไม่เคยเชื่อคือเชื่อในที่หมายว่าเต้เป็นคนไม่ค่อยเล่นเนี่ยเต้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เชื่อว่าตัวเองเป็นคนดวงดีก็เลยไม่เคยซื้ออะไรพวกนี้เลย
คือแม้แต่เว็บแรกอันนี้ยังรู้สึกเลยว่าเห็นเขาซื้อผ่านแอปนี่หรือว่าแอปนั้นมาจ้างอีกทีนึงว่า <laughs> อะไรเงี้ย
เออ
คิดมากคิดมากแล้วก็
เออ
อ่ะสำหรับงวดนี้สักหนึ่ง
หลังจากนี้เราจับจ้องเลยไหม
เราแบบเอาเลยเราเปิด
จับจ้องทุกเลขเลย
ถ้ามีสักหนึ่งก็ขอเก็บให้ตัวเองดีกว่า
สำรับ
<laughs> อะไรเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ไม่แบ่งปันเลยเหรอหรือยัง
ผมว่า2452
โอ้
เพราะว่าเป็นเลขนี่ Ajinomoto ตั้งแต่ปี2452
อ๋อ สุดสุด
อ่ะ
อันนี้ไง Ajinomoto
ไม่ได้ตั้งเวลาอีก
<laughs>
344อ่ะ
อ่า
ไอ้ 345 345พอดีอ่ะ 345
ไม่เลขเบิ้ลน่ะ อ่า
ของผม24 2452
อ่ะโอเค
เคเลยเคเลยโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ